ลูกค้าไม่มีสิทธิ์แก้งานทำงานผ่านทางซูมเท่านั้น ถ้าจะให้มาเจอมีคิดตังค์เพิ่มเอเจนซี่มาเสนอไอเดียลูกค้าลูกค้าชอบแล้วแต่ขอแก้ประโยคนึงเหอะเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วย สวัสดีครับผมจอห์นเฉลิมวงศ์วันนี้นะครับ Inside Agency ซีรีส์ที่จะเอาเบื้องหลังการทำงานระหว่างเอเจนซี่กับลูกค้ามาเล่าให้ฟังและเป็น EP ที่ค่อนข้างเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจนะครับ EP นี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับหลายคนนะครับที่ดูวันนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เคยทำงานกับเอเจนซี่มาแล้วหรือลูกค้าที่ยังไม่เคยทำงานกับเอเจนซี่แต่กำลังจะได้ทำนะครับแล้วเวลาทำงานกับเอเจนซี่เนี่ยครับเจอเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นแล้วไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเอเจนซี่ทำแบบนี้กับลูกค้าได้ด้วยเหรอเช่นเอเจนซี่นะครับใช้เวลาในการวางกลยุทธ์อย่างเดียว1เดือนถ้าเอเจนซี่ออกแบบโลโก้ลูกค้าห้ามแก้หรือการทำงานกับเอเจนซี่นะครับทำงานผ่านซูมเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเจอกันแต่ถ้าลูกค้าเรียกร้องให้มาเจอกันจริงๆเนี่ยจ่ายตังค์เพิ่มด้วยวันนี้นะครับผมมีเรื่องจริงมาเล่าให้ฟังเลยครับ เมื่อเอเจนซี่เอาการทำกลยุทธ์มาอ้างเรื่องเวลาเอเจนซี่หลายที่นะครับบางครั้งเวลาทำงานไม่ทันหรือรับงานมากเกินไปเนี่ยจะอ้างขอเวลาทำงานเพิ่มด้วยการบอกว่างานนี้ต้องใช้เวลาทำ strategy 2-4 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยแต่ทั้งที่มีข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์สินค้าคู่แข่งและอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยครบถ้วนหมดแล้วและมี key message อีกด้วยหรือข้อความที่ต้องการจะสื่อสารอย่างชัดเจนถ้าเจอแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องรอฮะครีเอทีฟสามารถทำงานได้เลยเพราะได้ข้อมูลจากลูกค้าครบถ้วนโดยไม่ต้องเสียเวลาทำ strategy อีกต่อไปแต่ถ้าเอเจนซี่ของคุณยังยืนยันให้รออันนี้ผมว่าแปลกๆแล้วนะครับเรื่อง Marketing นะครับผมบอกได้เลยว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะครับมันไม่จำเป็นจะต้องรอให้ได้กลยุทธ์ก่อนแล้วถึงจะไปคิดงานครีเอทีฟได้หลายครั้งนะครับผมสามารถคิดงานครีเอทีฟได้เลยถ้าผมได้ข้อมูลที่ครบถ้วนจากลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วเราค่อยมาทำการวางกลยุทธ์นะครับเพื่อเป็นการย้อนหลังและมาปูทางให้ครีเอทีฟในวัน present ก็ยังได้ครับ 2. เมื่อเอเจนซี่กลับมาเสนอ 8 ไอเดียลูกค้าบางคนนะครับเจอทีมครีเอทีฟมาขายงานแล้วเห็น option เยอะๆอาจจะว่าดีใจนะครับทำมาเยอะแต่บอกได้เลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นถ้ามาขายเยอะตั้งแต่5ไอเดียขึ้นไปผมว่ามันอาจจะบอกได้เลยครับว่าทีมนี้หรือเอเจนซี่นี้ไม่รู้ซะแล้วนะครับว่าควรจะเสนออะไรและลูกค้ากำลังมองหาอะไรอยู่มาแบบไม่มั่นใจนะครับแล้วกลัวไม่จบก็เลยเลือกที่จะนำมาทั้งหมดเลยหว่านมันทุกทางเลยงานมันจะดีเหรอครับ และสมมุติว่าถ้าเกิดทีมครีเอทีฟนำเสนองานถึง 8 ไอเดียเนี่ยแว็บแรกที่ได้ฟังว่าวันนี้มาเสนอ 8 ทางครับ อาจจะดีใจ โอ้โห มี 8 ทาง แต่พอฟังไปแล้วเนี่ยประมาณ 3-4 ไอเดียเชื่อนะครับ คุณอาจจะสมาธิหลุดจากการฟังหยิบมือถือมาเล่น แล้วไม่ได้ฟังไอเดียที่เหลือเลยครับ ส่วนตัวผมนะครับปริมาณที่ผมคิดว่าพอเหมาะในการไปเสนองานลูกค้าเนี่ย4ไอเดียพอครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากจะบอกลูกค้าที่ดูอยู่นะครับ เวลานำมาเสนอ 4 ไอเดียไม่ได้แปลว่าเอเจนซี่เนี่ยทำการบ้านมาแค่ 4 ไอเดียนะครับ 4 ไอเดียเนี่ยอย่างน้อยน่าจะมีประมาณ 10-15 ไอเดีย แต่เราเลือกไอเดียที่เราคิดว่าอันเนี้ยเหมาะกับแบรนด์ อันเนี้ยตรงกับ budget ที่ลูกค้าให้มานะครับ และที่สำคัญตอบโจทย์ทางธุรกิจได้ 4 ไอเดียกำลังดี ลูกค้าฟังแบบพอเหมาะนะครับ ไม่รู้สึกฝืนเกินไปอึดอัดว่าแบบอยากจะหยิบมือถือขึ้นมาเล่นจังเลยอะ 3. เมื่อเอเจนซี่ขอเวลา 1 เดือน แล้วค่อยกลับมาเสนองานครีเอทีฟจริงอยู่ครับที่บางทีทีมครีเอทีฟเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการคิดงานเพื่อนำงานที่ดีมาเสนอลูกค้า แต่ก็ต้องดูที่เนื้องานนะครับ ถ้าหากสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยเป็นเพียงหนัง bumper ad 6 วิเรื่องเดียวเลยเนี่ยหรือภาพนิ่ง key visual 1ภาพเท่านั้น ผมว่าขอเวลา 2 อาทิตย์มันก็มากเกินไป เพราะปกติแล้วเนี่ยการทำงานพวกนี้เนี่ยชิ้นเดียวอย่างมากเนี่ยไม่เกิน 1 อาทิตย์แน่นอนนะครับ หากทีมนั้นมาขอเวลาคุณไม่ว่างานไหนก็เริ่มที่ 2 อาทิตย์เลยเนี่ยบอกได้เลยครับว่าเอเจนซี่ของคุณเอาเวลาไปทำงานอื่น ให้ลูกค้าอื่นแน่นอน การใช้เวลาเกินความจำเป็นเนี่ยครับลุกลามไปจนถึงบางครั้งนะครับเอเจนซี่มาเสนอไอเดียลูกค้าลูกค้าชอบแล้ว แต่ขอแก้ประโยคนึงเหอะ เชื่อไหมครับ 1 ประโยคแก้บางที 1 อาทิตย์ ผมว่าอันนี้เกินไป 4. เมื่อเอเจนซี่ไม่มานำเสนองานแบบ face to face ตั้งแต่มีโควิด -19 นะครับ การล็อกดาวน์วัฒนธรรมการทำงาน work from home นะครับ หรือ work from anywhere เนี่ยมีมากยิ่งขึ้น บางเอเจนซี่นะครับ เอาจุดเนี้ยมาเป็นข้ออ้าง ยกตัวอย่างเช่น เมื่อต้องมา present งานที่บริษัทลูกค้า แต่เอเจนซี่เลือกที่จะส่งเมลหรือซูมแทนทุกครั้งและอ้างเรื่องโควิด หรือหนักกว่าขายงานทางซูมคือการส่งเมลครับ AE ขี้เกียจขับรถออกไปหาลูกค้าก็โกหกครีเอทีฟครับว่าลูกค้าบอกให้ส่งเมลมานะ เดี๋ยวดูงานเอง ผมว่านี่เป็นการแสดงความไม่ professional ในการทำงานนะครับ และยังเป็นการไม่ให้เกียรติลูกค้าอีกด้วย เพราะการขายงานโดยเฉพาะงานที่มีหลายสื่อ มีทั้งหนังสื่อกลางแจ้ง งานอีเวนต์ มีโปรโมชั่น รายละเอียดมันมากมายนะครับ เจอหน้ากันแล้วขายงานเสร็จ มีการปรึกษาหารือกันเนี่ยทางออกที่ดีที่สุดครับ จริงๆแล้วนะครับข้อดีของการมาเจอกันแทนที่จะส่งเมลหากันเนี่ยผมว่าคือหลังจากขายงานเสร็จบางครั้งนะครับ เรานั่งคุยกันเลย แล้วก็หาทางออกที่ดีที่สุด แก้ปัญหา ด้วยการ brainstorm นะครับระหว่างลูกค้ากับเอเจนซี่ได้ทางออกทันที ลองคิดดูนะครับ ส่งเมล ส่งไปกว่าจะส่งกลับ กว่าจะดูกว่าจะตอบ ผมว่าถ้าลูกค้านะครับรีบวิธีที่ดีที่สุดก็คือเจอหน้ากันแล้วก็คุยงานกันเลยครับ 5. เมื่อเอเจนซี่เปิดโอกาสให้ลูกค้าเลือก Production House หรือผู้กำกับเองได้เลย หากคุณกำลังทำงานนะครับกับเอเจนซี่ที่มาถึงขั้นตอนของ Production และมีขั้นตอนของการเลือก Production House หรือผู้กำกับ แล้วทางทีม Creative บอกว่าลูกค้าเลือกได้เลย นั่นอาจจะเป็นสัญญาณนะครับว่าเขากำลังโยนความรับผิดชอบมาให้ลูกค้าอยู่นะครับ เพราะที่จริงแล้วเนี่ยการเลือก Production House การเลือกผู้กำกับเป็นหน้าที่โดยตรงของ Creative นะครับที่จะต้องเป็นคนเลือกผู้กำกับหรือ Production House ให้เหมาะกับไอเดียที่สุดนะครับและเอเจนซี่จะต้องควบคุมการผลิตโฆษณาชิ้นนั้นให้ออกมาดีที่สุดด้วย โดยต้องดูเองทุกขั้นตอนนะครับไปจนถึงการจบงาน ซึ่งถ้าหากว่าเขาโยนการเลือก Production House หรือผู้กำกับมาให้คุณเนี่ยคุณเป็นลูกค้ามันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่ดีแล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดงานมันออกมาไม่เป็นอย่างที่หวังไว้เนี่ยเอเจนซี่เขาโทษลูกค้านะครับ เพราะคุณเป็นคนเลือกเอง 6. เมื่อเอเจนซี่ไม่อนุญาตให้ลูกค้าแก้งานเลย มีนะครับ มีเอเจนซี่ที่กล้าดื้อไม่ยอมแก้งานตามที่ลูกค้าบอกทั้งๆที่แก้แล้วงานจะดีขึ้นด้วย หรือเป็นคอมเมนต์ที่มีเหตุผลมากๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยครับ ลูกค้ามีสิทธิ์แก้งานนะครับ ถ้าคอมเมนต์นั้นของคุณทำให้งานมันดีขึ้น และตอบโจทย์มากขึ้นนะครับ ผมเคยได้ยินนะครับว่าลูกค้าคอมเมนต์และเอเจนซี่ไม่ยอมแก้ และบอกว่าถ้าแก้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
Give me money, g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 ive me money.
หรือถ้าแก้เอเจนซี่จะทิ้งงานนั้นแล้วเดินออกทันที เอะอะขู่จะทิ้งงานกลางทางครับ ผมว่าถ้าเจอแบบนี้นะครับ หาเอเจนซี่ใหม่นะครับ หรือไม่ก็รีบจบงานนั้นให้เร็วที่สุด แล้วก็ลบเบอร์เขาทิ้ง ทิ้งนามบัตรเขาทิ้งทุกอย่างที่เป็น contact ของเขานะครับ เอะอะขู่จะทิ้งงานแบบนี้ ผมว่าเป็นเอเจนซี่ที่ไม่ถูกต้องนะครับ การทำงานโดยเฉพาะเรื่องของ Marketing เนี่ยมันไม่มีผิดถูก มีการแก้ มีการคอมเมนต์เป็นเรื่องธรรมดา ผมขออย่างเดียวนะครับ ขอให้เรารู้ในใจว่าการแก้การคอมเมนต์เนี่ยถ้าทำให้งานดีขึ้นเนี่ยครับทำไปเถอะครับ 7. เมื่อเอเจนซี่ทำตัวเป็น Mr. Yes Man การเป็น Mr. Yes Man นะครับก็คือใช่ครับพี่ดีครับผม คือการที่เอเจนซี่เนี่ยปรับตามคอมเมนต์ทุกอย่างของลูกค้าเลยนะครับ ไม่เคยโต้แย้งและแนะนำอะไรเลย พูดแต่ว่าได้ครับได้ค่ะ เดี๋ยวดูให้ครับ เดี๋ยวทำให้เลยครับ ตลอดการสนทนา ผู้ฟังที่เป็นลูกค้านะครับที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะคิดว่าอ้าวมันก็ดีอยู่แล้วนี่ปรับตามคอมเมนต์ทุกอย่างอะแต่จริง ๆ แล้วนะครับนี่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่องานที่สุดเลย เพราะการที่ทีมครีเอทีฟนะครับหรือทางเอเจนซี่ take comment และปรับตามในทุกๆ อย่างโดยไม่คิดเลยเนี่ยแปลว่าพวกเขาอาจจะมีความรู้ หรือมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดและโจทย์นั้นน้อยนะครับทำให้พวกเขาไม่รู้ว่าจะเสนอแนะอะไร หรือจะแก้งานให้ดีขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็ให้ลูกค้าเป็นคนชี้นำซึ่งมันชี้ให้เห็นครับว่า นี่คือเอเจนซี่ที่ไม่มีความเป็น professional และถ้าทีมนั้นนะครับไม่มีข้อเสนอแนะหรือความรู้ในแง่มุมใหม่ๆในวงการ marketing หรือแนะนำรูปแบบงานครีเอทีฟดีๆให้ลูกค้าได้นะครับงานของคุณมันจะออกมาดีได้ยังไง ถ้าคุณเจอเอเจนซี่แบบนี้นะครับผมแนะนำให้หนีเลยนี่ไม่ใช่ข้อดีนะครับว่าพูดง่ายจังเลยอยากแก้อะไรก็แก้ได้สุดท้ายปลายทางนะครับงานจะไม่ดีเอาแต่สิ่งที่แย่อีกอันหนึ่งสำหรับข้อนี้นะครับก็คือเราเป็นคนจ้างเขาเราจ่ายเงินให้เขาแต่เรากลับต้องเป็นคนคิดทุกอย่างเองมันใช่เหรอครับ ครับและนี่ก็คือ 7 สัญญาณอันตรายนะครับของการทำงานกับเอเจนซี่ถ้าคุณเจอ 1 ใน 7 ข้อนี้หรือโชคดีเจอทั้ง 7 ข้อผมว่าหาเอเจนซี่ใหม่ดีกว่าครับเอเจนซี่ดีๆมีนะครับดูแลลูกค้าอย่างดีให้คำปรึกษาอย่างมืออาชีพขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนจบนะครับผมไม่ชอบบังคับใครเพราะฉะนั้นไม่ต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขออย่างเดียวอย่ากด report ผมแล้วกัน